สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Terraria อยู่กับผมเช่นเดิมเลเซอร์กันเกมเมอร์โอเค วันนี้จุดมุ่งหมายไม่มี จะไปสำรวจ map ใหม่ ซึ่งก็ได้ค่า Wall of Fate ไปแล้ว ก็ปรับระดับเป็น Hard Mode แล้ว นะ ใน map 2 นี่ อันนี้ map นี้ ก็คือผมมาที่เนี่ยเพื่อมาหา แร่ทำไมไม่ต้องทำเพลงไอ้บิวด้วยเนี่ย ทำทำไม ทำแล้วได้อะไร ก็ไม่เข้าใจ ที่พวกนี้ผมก็ปล้นไปแล้ว เดี๋ยวนี้คือทางที่ผมไป เฮ้ย เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ถ้าเป็นแร่สีฟ้านี่ผมแบบ ซึ้งใจเลยอะ แบบรักเลยอะ รักแบบนี้เลย จะไม่ลบแบบนี้เลย แต่ถ้าไม่ใช่แร่สีฟ้าเนอะ มีจะนั่งเศร้าสัก3วัน ไหนไหนไหนจะเจอยัง ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ เฮ้ย ต้องใช่ เฮ้ย ถึงจุดนี้แล้ว ไม่ใช่ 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 ไม่ได้แล้ว ใช่ป่ะ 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 น่าจะถึงแล้ว แร่สีฟ้า แน่นอน 100% แร่สีอื่นนี่ผมร้องไห้ เอ๊ะ เจอแล้วโว้ย โอ้ย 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 ดีใจขั้นสุดยอด คราวนี้ โอ้ ของเติมบอกเลย มันนี่จ้า วู้ ไม่ขุดไม่ได้วะ แปลกเว้ย แล้วผมกลับไอ้นี่ก่อน แมปใหญ่ เผื่อมันต้องใช้ที่ขุดอีกอย่าง โอเค ไหนเอ่ย ต้องใช้ที่ขุดแบบไหนอะ
ฮะ ฮะ รำคาญ
ที่ขุดอันนี้หรือเปล่า
รำคาญ
ไหนว่า มานี่ มานี่ obsidian obsidian มีแล้วจ้า แป๊บนึงเผาแร่ก่อน พอเลย แล้วก็มาที่ตรงนี้ โต๊ะครับ เพื่อที่จะครับ pickaxe อ่ะ pickaxe จะเท่าไหร่เนี่ย20เลยเหรอ เปลืองนะ มีแค่15ไม่เป็นไรจ้า คลิปนี้จุดมุ่งหมายไม่มีครับ ขายของจ้า ขายหมดเลย ผมมีแล้ว น้ำยาจำเป็น เห็ด ยัง โอเค เก็บของ เราจะลองลงไปนี่ก่อน เขาเรียกว่าอะไรวะ วิหารมั้ง น่าจะวิหารมั้งของโกเลมอะ ถ้าจำไม่ผิดก็ต้องมีอะ แมปเนี่ย แต่ถ้าจำผิดก็ไม่มี ไม่รู้จะพูดทำไม โอเค ของไม่จำเป็นก็ทิ้งๆไป เก็บไว้เยอะทำไม ลกจ้า หยิบนี่ โอเค ระเบิดไป3ลูก อันนี้หีบนี้ไว้เก็บแร่ ก็สิ้นเปลืองนิดหน่อยเรื่องแร่ ชอบใช้แร่สิ้นเปลืองไง แล้วทำไมไม่เอาไปรวมแล้วพ่อ ไหน 400 490 ไปจ้า พิว จะบิน ฝึกมาดี ฝึกมาดี รองเท้าที่ผมใส่ก็จะเป็นไอ้นี่ ไอ้รองเท้าวิ่งเร็ว รองเท้าบิน เดินบนน้ำ แล้วก็อันนี้ อะไร immunity to slow ผมไม่แน่ใจนะความสามารถอะไร มันอาจจะทำให้ monster ช้าลง monster อีกฝั่งนะ แต่เราอาจจะปกติ ผมบอกเลยไอ้รองเท้าที่ไอ้เนี่ย สะดวกอะเนี่ย รองเท้าไฟเนี่ย มันสะดวกดี นะ ถ้าใช้คู่กับพรมด้วย โอเค จุดมุ่งหมายของเราก็คือ จุดมุ่งหมายเหรอ จุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมาย นี่ อันนี้ ไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่า ไปจ้า มันต้องมีทางเข้าอ่ะ หน้าอินหน้าพรม กินปากเน่าเหม็นไม่ชวน ดมไม่ชวนดู เอาบ่อ เอาบ่อ เสียเลือดเปล่าตีกับมอน กลิ่นปากเน่าเหม็นไม่ชวนดมไม่ชวนดู จ้า เป็ด บินจ้า บินแล้วเว้ย โอ้ ค่อยๆลงศาลาเนี่ย รองเท้าวิ่งบนน้ำมันจะวิ่งได้บนน้ำ โอเค ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จ้า ถึงที่หมายแล้ว เนี่ยแหละที่หมายเรา เขาบอกว่ามีต้นหัวใจอยู่ ผมไม่รู้ไงต้นไหน ต้นนี้ไม่ใช่ ต้นนี้นะ
โทรไปอ่ะ
ผึ้งอะไรอ่ะ ไม่ยักษ์ก็เคยเห็น ขโมยมาหมดแล้วจ้า ของ อะไร left five หัวใจเหรอ หัวใจทองเหรอ หรืออะไร ทำอะไรได้ ไม่เข้าใจ หัวใจทองเหรอ ลูกซองจ้า อยู่ไหนอะ ลืม ไหนเอ่ย อ๋อ ทางนู้น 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 โอเค กระตุกจ้า ตัดใบไม้ออกหน่อยดีกว่า แต่โลกโลก ข้างคาวนี่ก็วุ่นวุ่น โอเค ขุดลงมาขุดลง ขุดไม่ได้ อ้าว งั้นก็ขุดฝั่งนี้สิครับ ไป กอบบิน อะไร มอนสกิล โอเค กล่องอะไรเอ่ย ไม่รู้จ้า เจอนักข่าวแล้ว เธอวิกิ้ง แคนพิส นี่ที่อัญเชิญโกเลมจะ Allow to walk on water เดินบนน้ำเหรอ เฮ้ย หีบสวยดี กลับบ้านสิ กลับบ้านเลยจ้า งกไหม ขนาดหีบอย่างนี้ยังเก็บไป เข้าไม่ได้ เฉยเลย อ้าว ขุดไม่ได้อ่ะ ใช้อะไรข้าวอ่ะ ไม่รู้อ่ะ กลับบ้าน เย่ มีหัวใจทองคำด้วย 3 อันเลย โอเค อ๋อ The Blood Moon เอาอีกแล้ว พระจันทร์สีเลือด เข้ามา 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 เข้ามาหมดเลย นี่กระต่ายม่วงนะ สีแปลกๆ กระต่ายทำไมเป็นตัวสีม่วงวะ เฮ้ย เฮ้ย กระต่ายแล้วตัวม่วง แปลกเนาะ มาเลยจ้า ตีเข้าไป ตีเข้าไป ไอวิช อ๋อ บาร์อีกแล้วแท่น สีวิไล นั่นอะไรเนี่ย สวยอ่ะ สวยจริงอะไรจริง อย่างงี้ต้องขาย เก็บไว้ทำไมล่ะ เก็บไว้ก็ไม่ใช้ 2 silver นี่ทิ้ง 20 copper 60 copper 1 โก 2 โก คืออะไรอ่ะ I don't know แต่ก่อนอื่นไปตั้งหีบก่อน เฮ้ย หีบนี้เป็นหีบหลวง หลวงแค่ไหนมาดูกัน เอาไว้นี่ดีกว่า เออ ฟองเซียอ่อนลู่ลม เนี่ยมันคืออะไร อะไร เตาเหรอ มาเป็นเตาเลย ช่างมัน เก็บของก่อน ไหนที่ซัมมอนนะ อ้าว วัด อ๋อ เก็บไปแล้ว แล้วเราก็ใจหาย ตีมอนเล่นกัน มันอะไรเยอะแยะขนาดนี้วะเฮ้ย โอ้ย โอเค ซี เฮ้ย เรายืนเฉยๆข้างบนนั่นแหละ แล้วก็ตีมันข้างบน ไง ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ มีดเราใหญ่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง เรียบร้อยจ้า มาเลย มาเลย ตีปองแป๊กแป๊กแป๊กเหมือนฟาดเหล็กเลย ว่างว่างว่าง อ๋อ เรียกบอสจ้า ลงมา มันลงมาคุยข้างล่าง NPC ไม่เกี่ยว ปล่อยมันบินไว้งั้นแหละ โอเค ไฟกับมันเถอะ ขี้เกียจบินตาม เอาลูกตะกั่วไปกิน เออ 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 เปลี่ยนร่างสิ เปลี่ยนร่าง โอเค เปลี่ยนร่างแล้วจ้า เปลี่ยนร่างแล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ตายแวว ตีให้หมด I of course bean ดรอปอะไรมามั่งเนี่ย ดรอปอะไรมาเนี่ย ไม่เป็นประโยชน์เลย Demon Ore โอเค อันนี้ได้อยู่ไม่ถือสา ไม่ได้จ้า 12 melee damage น้อยจัง นี่เท่าไหร่ ก็ 12 melee damage เท่ากันนี่ Walk call back 70 pick up power 70 First speed very kick back 100 pick up power 100 เลยเหรอ น่าจะดีกว่าเดี๋ยวผมไปหาแร่นรก ไง ไปหาแร่นรกกันปะ ไปขายของก่อน ของจ้า ขอขายหน่อยจ้า ขายของไม่ได้ซื้อเด้อ เม็ดอะไรไม่รู้ ไม่รู้จัก แล้วก็ไม้คทาชิวาวา ซึ่งเบามากบอกเลย มีตังค์เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวผมมาขายพวกนี้ดีกว่า 1 แพลตินัมเท่ากับ 100 เหรียญทอง แล้วก็ 1 เหรียญทองเท่ากับ 100 silver 1 silver เท่ากับ 100 copper จำง่ายๆ คล้ายๆ จากนั้นพัน มีคนโทรมา ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ